สวัสดีครับผมพบกับช่องหนูใบเตยเช่นเคยนะครับผม วันนี้หนูใบเตยก็ มาเล่นน้ำนะครับผมในยามเย็นนะครับผม คุณตาเป็นควานนะครับผมวันนี้นะครับผม ตาเป็นควานนะครับผม รีรออะไรคะหนูเตย รีรออะไรก็ไม่รู้นะครับผม ตาเป็นควานนะครับผม
ดำดิน
ดำดินเลยนะครับผม ไปไหนหนูใบเตยไปไหนดู ดำดินนะครับผมโว้ไปไหนหนูเตย เล่นดีนะครับเล่นดีนะครับเล่นดีนะครับ ต่วม ป้าม ปล่อยให้น้องเล่นนะครับผม <laughs> ตานะครับไปฟังคุณตานะครับผม ไปฟังคุณตาเลยดูใบเตยนะครับผม ไม่ฟังคุณตาเลยครับไปลูกไปเฮ้ย ไปแล้วเฮ้ย
ลงไป
ไปเฮ้ยไปลูก ไปเลยเล่นเลยเล่นเลย ตูมไปแล้วไปฟังคุณตานะครับ ตูม <laughs> ตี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  ไม่ฟังคุณตาเลยนะครับไปฟังคุณตาเลยนะครับ เลยเลยนายไปเลยซื้อ ไปเลยซื้อเลยไปเลย เตื้อม เล่นทรายนะครับเอื้อมเตื้อม เตื้อม เตื้อม เล่นตาคนตาห่วงหลานนะครับกลัวโซ่ดูใบเตยฟาดพาดคอนะครับ เล่นทรายนะครับผม หนูใบเตยเล่นนะครับผม วิ่งเล่นทรายนะครับ อุ้ยไปไหนดูเตยไปไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอ้ย โอ้จะไปดูรถดำเหรอคะดูเตย จะไปดูรถดำเหรอคะ หนูใบเตยวิ่งเล่นนะครับผม ผมไม่เล่นน้ำแล้วเหรอหนูเตย เตยเอ้ย มาเร็วมาหาพ่อเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เตย มาอาบน้ำก่อนเร็วลูกเร็วมาเร็ว มานี่เร็ว โอ้ไปแล้วเข้าป่าแล้วดูเตย มาเร็ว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  โอ้เข้าป่าแล้วดูเตย โอ้ไม่ฟังคุณตาเลยนะครับ มาลูกเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  ไปเลยไปเลยดูเตย
ลงน้ำแล้วลงน้ำ
ไปฟังคุณตาเลยครับวิ่งเล่นนะครับเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาลงมาเล่นน้ำเร็ว มาเร็ว เอาหนึ่งสองสามเอาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วเล่นไหมลูกมาเร็ว มาเร็วมาเร็วเร็ว มา มาเร็วมา มาเร็ว เล่นไหม มามามาเร็ว มาเร็วเล่นมาเล่นมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมานี่เร็ว โอ้ โอ้ยเล่นทรายเลยลูกเล่นอะไรลูกไอ้ <laughs> เหมือนเด็กนะครับผม <laughs> เหมือนเด็กนะครับผม เล่นนะครับผม <laughs> ใบเตยนะครับ ดี เฮ้ยเอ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 ้ยมีความสุขนะครับผม มีความสุขนะครับผม ความสุขของหนูใบเตยนะครับผม วิ่งเล่นนะครับผมไม่ฟังคุณตาเลยนะครับ
ภารกิจวิ่งหนี
<laughs> ไม่ฟังคุณตาเลยนะครับผม ไม่ฟังคุณตาเลยครับโอ้ไม่ลงน้ำเลยดูเตย ถอยลูกถอยลูกเล่นน้ำแล้วอุ้ยมันไงลูกมันไงมันไงไปทางนู้นไปทางนู้น ไปทางนู้นแล้ว เร็วไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นลงไปลงไปทางนู้น ไปทางนู้นลูกไป <laughs> ไม่ฟังคุณตาเลยนะครับดูเตยวิ่งเล่นอย่างเดียวนะครับผม ไปทางโน้นดูเตย ไม่ไปทางนี้ไม่ไป ไปทางนี้ ไปทางนี้แล้วไปทางนู้นไป ไปทางนู้นไป มันไงไปทางนู้นไปทางนู้นไปเฮ้ย ไป ไปเฮ้ย ลุกอะไรลูกลุกอะไรลูก ไปไหนไปลุกมาทางนี้มาทางนี้ ถอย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 ไปทางนี้ ไปทางนี้ไปทางนี้ ถอยไปทางนี้ เล่นอะไรลูกเล่นอะไรตุย เล่นฟังดินตู้ ถล่มทลายเลยตุย ตุย ตุย <laughs> ไม่ยอมเล่นน้ำนะครับดูใบเตยนะครับวิ่งเล่นนะครับ ให้หนูใบเตยเล่นเลยครับผม หนุมานคลุกฝุ่นนะครับผม <laughs> ถอยลูกถอย ถอยถอยถอย ไปไปทางนู้นไปทางนู้น ไปทางนู้น ไปทางนู้น วิ่งเล่นนะครับผม ตัว ไปไหนไปไหนไปไหนหนูเตย ไปไหนมาลูกมาทางนี้มาทางนี้ ลงน้ำก่อนมาทางนี้ มา มาเร็ว มานี่เร็วมานี่ มานี่ไม่ไปทางนู้นไม่ไปทางนู้นมาทางนี้ มาทางนี้เร็ว มาทางนี้ก่อนลูก มาเร็วเร็ว มาเร็ว มาทางนี้ มาทางนี้ ไปทางนู้น ไปเฮ้ย ไปเร็ว เร็วไปเล่นทางนู้นไป ไปเล่นทางนู้นไป ไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเล่นทางนู้นลูกไป เข้าป่าแล้วครับผม มาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็วเฮ้ยมา มาเลยมา มานี่ หมดเวลาสนุกแล้วลูกมาเร็วเร็ว มานี่มา มานี่เร็ว มานี่มา มานี่ มานี่มานี่ มาทางนี้มาเร็ว เร็วเร็ว สนุกใหญ่เลยหนูเตย มาเร็วมาเร็ว มาพ่อเร็วมาทางนี้เร็วมามา มาเร็วมาเร็ว ไม่ฟังคุณตาเลยหนูเตยเนี่ยมาเร็วมาเร็ว มา มาเร็วโอ้ดำดินแล้ว ดำดินแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มานี่มานี่ มาเร็ว มามาเร็วมา มาเร็ว เฮ้ย มาเร็วมามา ข้ามแล้วลูกเร็วข้ามแล้วเร็วเร็วเร็ว มา มาเร็ว เตยเอ้ยมาเร็วมาเร็ว มา มาเร็วมา มาเร็วมาเร็ว มาทางนี้มาทางนี้ เล่นอย่างเดียวเลยครับผมไม่ฟังเลยครับมันครับผม มาทางนี้เร็ว มาทางนี้ ถอยถอย จะไปไหนนะนะ ดึงยากกินเลยครับเหนื่อยแล้วนะครับผม <laughs> เหนื่อยแล้วหนูเตยนะครับผม ไม่ฟังคุณตาเลยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผม กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหนูใบเตยด้วยครับผมสวัสดีครับ